สวัสดีจ้ะเพิ่งเลิกงาน ไม่ได้ขึ้นไลฟ์ เพราะพี่รันกำลังหางานกลางวันทำอยู่ อ่า โอ้ยผาแดงนางไอ ผาแดงนางไอจบแล้วอวสานแล้วนะ ต่อไปก็จะเป็นสงคราม หมอลำ ป๊าด อุ๋งอิงแสดง teaser ออกช่องใหญ่ปล่อย teaser ช่องสามเอ็ด อยากจะดู อู้ลูกสาวเล่นเป็นธรรมชาติมากแค่นิดๆหน่อยๆเองนะ แค่เห็นนิดๆหน่อยๆเองนะใช่ไหม อุ๋งอิงเล่นเป็นธรรมชาติอะ เล่นเป็นธรรมชาติมากเลย เออพี่รันว่านะ เล่นเป็นธรรมชาติมากแล้วก็อยากจะดูอ่ะทำให้เราอยากจะดูอ่ะเขาเขาให้เห็นนิดเดียวอ่ะ ใช่ไหม เขาให้เห็น teaser นิดเดียวอ่ะ ปังอีกแล้วครับท่านอือหือ ปังอลังการงานสร้างแน่นอนพี่รันว่า นะ เออ อลังการงานสร้าง สุดปังสุดติงกระดิ่งแมว เอฟ ซี รอดูสงครามหมอลำอือหือ แล้วเราไม่รู้ว่าใครเป็นใครเอ่อใครเป็นตัวตัวเอกใครเป็นตัวนำ เราก็ไม่รู้ใครเป็นพระเอกใครเป็นนางเอก ลูกสาวน่าจะมีบทบทสำคัญสำคัญอยู่นะใช่ไหม อุ๋งอิงอ่ะ แล้วเราก็เราคงจะจ้องดูอ่ะไม่รู้ว่ามันจะมีทุกฉากทุกตอนหรือเปล่าลูกสาวอ่ะ ไม่รู้อุ๋งอิงจะมีทุกฉากทุกตอนไหม อืม พี่รันก็เดินทางเดินทาง ปกตินะ ไม่ได้ลงคลิปหลายวันแล้วด้วย แล้วก็ไม่ได้ขึ้นไลฟ์หลายวันแล้วด้วย อืม ช่วยมาดูคลิปเพื่อช่องเปิดการมองเห็นด้วยนะ เดี๋ยวขอไปสัมภาษณ์ทำงานก่อน ขอหางานช่วงกลางวันก่อน เออกลางคืนมันไม่ไม่พอ ไม่พอค่าใช้จ่าย เราก็ต้องหางานกลางวันทำด้วยอืม ก็ถ้าได้ ตอนนี้ก็ เขาก็เรียก เรียกเรียกไปสัมภาษณ์น่ะอืม กลางวันน่ะนะ พอเขาเรียกสัมภาษณ์แล้วเราก็ไม่มีเวลาขึ้นไลฟ์กลับมาเราก็ง่วงง่วงเราก็นอน พี่รันก็ง่วงพี่รันก็นอน พี่รันคงจะทำงานอีกแค่ ปีกว่าๆนะ ปีกว่าๆก็จะ ทำงานแล้วก็จะหยุดเพราะเราอายุมากแล้ว ตอนนี้ก็ประเทศญี่ปุ่น เวลาเป็นเงินเป็นทองอืม ค่าใช้จ่ายมันก็สูง อืมอย่าเพิ่งทิ้งกันไปเด้อย่าเพิ่งทิ้งทิ้งกันเด้อย่าเพิ่งทิ้งกันนะ อืมช่วยเราช่วยดูคลิปแล้วก็ช่วยให้ช่องเปิดการมองเห็นด้วย เดี๋ยวเราก็กลับเดี๋ยวให้มันเข้าที่เข้าทางเดี๋ยวเราก็จะกลับมาไลฟ์เหมือนเดิม เออเวลาพี่รันขึ้นไลฟ์ถ้ามันเด้งไปนะ ก็เข้ามา เพียงแต่ช่วงอาทิตย์นี้พี่รันยุ่งแค่นั้นเอง ถ้าจะขึ้นไลฟ์ได้ก็คงจะเป็นอาทิตย์หน้า อืม อาทิตย์นี้ยัง ยังอันนี้อยู่ ยังตามอยู่อืม ก็นี่แหละ ชีวิตต้องสู้ ก็ต้องดิ้นรนกันต่อไป อย่างน้อยพี่ก็พี่พี่ก็ว่าพี่ก็อยู่อย่างสุขสบายนะ ทำงานแต่เพียงแต่ว่าเราจะกลับไปใช้ชีวิตอยู่เมืองไทย เราก็ต้อง คือเราจะไม่กลับมาประเทศญี่ปุ่นแล้วไง อืม เพราะเราจะไม่กลับมาแล้วไงบั้นปลายชีวิตเราจะไปตายที่เมืองไทย เพราะฉะนั้นก็ เลยต้อง เออช่วงปีกว่าๆเนี่ย ปีหน้าเดือนสาม ป๊าเขาก็ไม่ได้ทำงานละ ก็จะอยู่อีกแค่ปีเดียว ปีสามเดือนเออ ไปปลายปีปีหน้าไปปลายปีก็จะกลับไทย อืม หลังหลังเมษานะอืมก็จะกลับกลับไปเดินเรื่อง เดินเรื่องอะไรเสร็จก็ลงมาญี่ปุ่น มาเคลียร์อะไร ให้เสร็จอืม อย่าเพิ่งทิ้งกันน้ำแน่ ช่วยมาดูคลิปเปิดช่องเปิดการมองเห็นด้วยนะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราค่อยกลับมา มาขึ้นไลฟ์เหมือนเดิม เอาอาทิตย์นี้ก่อนยุ่งพรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์เนี่ยเสาร์อาทิตย์จันทร์เนี่ย ต้องไปสัมภาษณ์ต้องไปอ่ะ สัมภาษณ์งานอืม อาอาจจะเป็นร้านเซยูขายกับข้าวหรือไม่ก็ เบนโต เบนโตก็หมายถึงข้าวกล่องเออ แล้วพี่รันก็จะทำอาหารไทย คงจะไปเสนอด้วยว่าเราทำอาหารไทยเป็นด้วย แล้วเราก็ทำอาหารไทยขายด้วยอืม อันนี้ก็รอชม รอชมรอเชียร์สงครามหมอลำ แล้วก็วันที่ เออเปิดวงสาวน้อย บัตรกลุ่มปิดศูนย์ หก หนึ่ง เก้า สาม เก้า สาม เก้า หนึ่ง ห้า หนึ่งร้อยสามสิบสี่บาท อืม กลุ่มปิดนะคะศูนย์ หก หนึ่ง เก้า สาม เก้า สาม เก้า หนึ่ง ห้า แล้วก็เอ่อ เซอร์ไพรส์ อืม ลูกสาวแล้วก็วันเปิดวงสาวน้อยก็ มาดูมาดูเงินล้านมาดูมาลัยล้าน นะคะ เออเนี่ยเห็นสวยมากเลย บ้านหลังนั้น เห็นไหมเนี่ยดอกเออดอกสวยมาก เนาะ แต่ท่านนี้มันก็มืดใช่ไหมล่ะอืม เขาเรียกมาลัยล้าน แล้วก็ ผาแดงนางไอก็อวสานแล้ว อืม อุ้ย ผาแดงนางไอก็อวสานแล้ว เราก็จะ ตามช่องวันสามสิบเอ็ดสงครามหมอลำ ลูกสาวเล่น สุดยอดเก่งมากอุ๋งอิ๋งเล่นเก่งมาก เออ นะ งง อยากจะดูอ่ะ แค่ title อ่ะ แค่เซอร์อ่ะ แค่เซอร์ teaser ให้เราดูอ่ะ ก็ทำให้รันอยากจะดูอ่ะ ลูกสาวเล่นแล้วน่ารักเป็นธรรมชาติมาก อืม แล้วก็ อุ๋งอิ๋งเล่นน้ำฝน โอ้ย แม่นุชเรียกเข้าบ้าน เรียกลูกสาวกินข้าว ลูกสาววิ่งหนี หยิบรองเท้าวิ่งหนี เป็นตาฮัก อบอุ่นเนาะ น้องโจก็นั่งรถมอเตอร์ไซค์ซ้อน ซ้อนนุช เออ แล้วก็ไปห้างก็จูงแขนกันเดินเกาะแขนกัน อุ้ย ชีวิตอบอุ่นครอบครัวตัวอย่างนะ เนี่ย น้องโจเนี่ย บอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย ซอนุชเนี่ยเป็นครอบครัวตัวอย่าง สุดยอดมาก อืม ครอบครอบครัวอบอุ่น น้อง YouTube ก็น่ารัก น่ารัก อุ๋งอิงหอมน้อง YouTube ก็เขิน เป็นครอบเป็นอะไรที่อบอุ่นเนาะ สุดยอดมาก อืม เนี่ย อลังการงานสร้าง พี่น้องเอ้ย ดูสิ เห็นไหมคะ ไม่มีคน อืม ไม่มีคนเลยนะ อืม คนเดินไม่มีเลย เนี่ยเห็นไหม พรุ่งนี้ไม่รู้พี่รันจะขึ้นได้ขึ้นไลฟ์หรือเปล่านะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ เดี๋ยวลูกสาวสุดยอดรอชมรอเชียร์นะคะ สงครามหมอลำ ปังแน่นอนจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ฝากดูคลิปด้วย